สวัสดีพ่อแม่พี่น้องรุ่นสวัสด์ครับฝนตกยามมือสั้าไอ้ยังเขาเอินว่านกเขาห้อยอยู่หยอดไผ่บวานเลยฝนตกยามมือสั้านกเขาเง่าทุกมกเงามันถลกฝน ต้นไม่ซ้นแลว้วไม่ใช่มันซึนมมโกกเลยโอ้ต้นมกตะครเนด้ยนะตะครกมันเป็นน้ำไม่ใช่โอ้ยออกดอกซ้ำเฮ้ยคอยสิบว่าได้กินสติบนันอบุษราจงไหวว่าบ่มีมันเขาจะเอาฟันขิมว่ยเขาจะหวานเป็นน้ำคอยจงไหวถี่กินหมากมันหมากหวานดีไอ นั่งเขาเอินเป็นย่ำย่ำนันกับประตำใดที่มากทิ่มันผดปาดแต่ว่าย่ำเอ้นันมามันไหนย่ำสุกมากนี่โอ้ยย่างหวานเลยมันนังหม,มักเบนนั่นละบ้านเขาเอิญหมักเบนแต่ว่าทางใต้เขาเอิญยังไดบุกหูขึ้นกันอยากให้เห็นอยากให้เห็นอยากให้เห็น อยากใเห็นหน้าคุณก็จาซองเบืองหน้าก็จะอยากพาเลาะหน้าไอ้ดอกเลาะเบิ้งเห็นน้ำเจ้ว่าน้ำในสาวบ่บ่บ่ลาไปไหมบ่บ่ท่านบ่ท่านเป่งไอ้น้ำงานหน้าลงเพราะว่าเป่งยังใดก็ได้ก็ได้ดอกเพราะว่ามันอยู่หน้าจะขอบอยู่แล้ว นี่แหละครับอันพุ่นเป็นบ้านข้าเจ้าข้าเจ้ามีเฟอร์โฟฟ้า,า,าใส่เรานั้นกับแม่นคือกันครับแต่ของพ่อนี่บัวา่มามาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ก็เลยบบมีไฟบ่มีแต่ไฟโซโล่าเซลเพราะเด่นันอันไฟใหม่หมอละบ้าบบบนี้อันยังละ่ะหนึ่งเขาแล้วืหนึ่งเขาแล้วใช่เขาแล้วถือเลยลืมลืมข้าวไม่ไง <laughs> เรื่มข้าวปองมอหนึ่งโอ้ยช่องของเขาอนะยังช่องกระทะห่างคงจะคล้องอันช่องไฟไฟใหม่คนหมอโอ้ยหมอโลห่างแล้วอ่าว่าไดหนึ่งเขาดอกบอโอ้ยสอดทโทรเลยโอ้ยลืมข้าวอันยังละ่ะ อันหนึ่งเขาแล้ว้ายเขาแล้วมันจับอันนี้เลยลืมอไหมว่าเป็นยังดอกอันซองของเขากระถ้าห้างซองไข่มันมอหนึ่งห้างหอกสร้างหัวามันซองซองไบ้ยังบวงหัวอยู่มันมอหนึ่งห้างสร้างมันเถอะโอ้ยแต่นายห้ยไปข้าต่ไทยอันอ่อนซ่อนหน้าอ่อนซ่อนทาอ่อนซ่อนป่าคอยใหญ่บอน ยศสาหน่อยพ่อยายบัวซะแล้วบนอลนนั่นปากขอบบอลยศสาหน่อยพ่อยายบัวเรืงว่าตัวของข่อยบัวกับว่าบัวซื้อบัวกับบัวหัวลรันตัวเจ้าลำแย่งในเด้อฉันแล้วโอ้ยเอทาทำเนียก่อนมาหนึ่งห้างแล้วขอกล่าวคข้ามาสวัสดีตอนสุดท้ายอัมลาพร้อม Bye bye. <laughs>